ในวันที่ยาเสพติดซื้อง่ายกว่าหมากฝรั่ง ผมนั่งคิดว่า โลกนี้กำลังจะแข่งกันด้วยสังคมฐานความรู้นั่นคือเอาสมองดีๆมาใช้ แต่ปรากฏลูกหลานเราถูกยาเสพติดกดสมองกันหมดผมบอกผมรับไม่ได้ทนไม่ได้ผมกวาดล้างเต็มที่วันนี้ดีขึ้นเยอะ
ทุกท่านคะ การละครั้งหนึ่งที่ผ่านมาประเทศของเราต้องตกอยู่ในภาวะที่หวาดผวา น่ากลัว เพราะข่าวคราวของยาบ้าและยาเสพติด บ้านเมืองระส่ำระสาย มีข่าวอาชญากรรมไม่เว้นแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นการจี้ปล้นฆ่าข่มขืน ฟังดูแล้วน่าหดหู่ทีเดียว ในสมัยนั้น ไม่มีผู้นำคนไหนเลยค่ะ ที่กล้าจะออกมาแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจัง มีเพียงวีรบุรุษคนเดียวที่กล้าหาญในดวงใจของดิฉันค่ะ ท่านผู้นั้นมีนามว่านายกทักษิณชินวัตรค่ะ
ผมเสี่ยง ผมต้องเสี่ยง ในการจัดการยาเสพติดก็รู้ว่าพอราคายาเสพติดมันร้ายแค่ไหน แต่ผมต้องเสี่ยง เมื่อวานนี้วันก่อนประชุมยังบอกว่าหมายจับ 11,000 คนไปไล่ล่ามาให้หมด เพราะผมห่วงลูกหลานท่าน มีคนหนึ่งอุ้มเด็กตัวเล็กนิดเดียวมาหาผมบอกว่าท่านต้องปราบยาเสพติดต่อนะเขาห่วงว่าเดี๋ยวลูกเขาโตขึ้นมาสังคมมีแต่ยาเสพติด อาสา ผมอาสามาทำหน้าที่ให้ประชาชน พี่น้องจะให้ผมทำยังไงครับ ผมอาสามาทำงานให้ประชาชน พี่น้องครับ ในเมื่อมีคนกลุ่มหนึ่งบอกทักษิณออกไป แต่คนอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มใหญ่ๆทั่วประเทศบอกว่าทักษิณสู้ๆ ปกติแล้วเนี่ยชีวิตผมก็สบายแล้ว ผมก็ไปตั้งพรรคไทยรักไทยตอนแรกก็นึกว่าได้ 30-40 คนก็พอละดีใจละอ่ะก็ไปเรื่อย เสร็จแล้วมีวันเหนื่อยล้ามาก ก็มีความรู้สึกว่าตัวเองจะไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ยจะไหวไหมเนี่ยเรา ก็ เหนื่อยและเพลียมาก ก็มีคนแก่คนหนึ่งครับ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดมานั่งยองๆยกมือไหว้ผมบอกว่า ท่านครับ ช่วยเป็นนายกให้คนจนหน่อย เท่านี้แหละครับมันกินใจผมมาก ทำให้ผมฮึด แล้วก็จะต้องแก้ไขปัญหาความยากจนให้หมดไปให้ได้ใน3 ปีนี้ เป็นเรื่องที่ยากแต่ต้องทำให้ได้ ถ้าเราไม่กล้าคิดทำเรื่องยากมันก็ไม่มีทางทำได้ ยาเสพติดเขาบอกว่าทำไม่ได้เราก็ทำไม่ได้มาแล้ว รถไฟฟ้า300 กิโลเมตรเขาบอกจะเอาตังค์ที่ไหนมากล้าทำก็ต้องทำได้ครับ เขาบอกว่าอยู่ๆบอกจะเอาคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปเนี่ยไปให้เด็กประถมคนละเครื่องคนละเครื่องเพื่อให้ไปโรงเรียนมีคอมพิวเตอร์คนละอันเท่ไหมเขาบอกทำไม่ได้หรอกเอาตังค์ที่ไหนมามีไม่มีหาพูดได้ทำไม เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ เอาละใครไม่เชื่อคำพูดผมก็แล้วแต่พี่น้องประชาชนเชื่อไหมครับ เชื่อแล้วเลือกผมอีกครั้งสิครับผมจะทำให้ดู